สวัสดีค่ะหลานเลลี ทานข้าวคุณป้าค่ะ ทานข้าวยังคะ ทานข้าวเย็นหรือยังคะ คุณป้าทำผักบุ้งผัดกะปิ อร่อยมาก เดี๋ยวแว่นพิเศษก่อน เพิ่งผัดเสร็จค่ะ ทานข้าวกับผักบุ้งผัดกะปิค่ะ เป็นอาหารที่ชอบ คุณหญิงสวัสดีนะคะคุณหญิงเอนจอย หลานลูก วันนี้คุณป้าได้47ชั่วโมงค่ะ47น่ะ หรือว่า46 46 47ประมาณนี้ค่ะ มันมีผมด้วย ใส่ ผมเรา นี่ดีนะว่า เราผัดเองอ่ะเจอผมอ่ะถ้าก็ไปซื้อทิ้งเลยนะถ้าเจอผมเส้นอ่ะ ทิ้งทั้งหมดไม่กินเลยอ่ะ นี่ผัดเองก็คงจะ มองไม่เห็นเราต้องมาส่องใกล้ๆยังเหรอคะ แมวของคุณป้าสุดสวยน่ารักค่ะค่ะ สวัสดีพี่ลุงก่อน พี่ลุงขาหนูสวัสดีนะคะพี่ลุงขา หนูสวัสดีนะคะ เขาสวัสดีพี่ลุงแหละ สวัสดีคุณพี่เขา สวัสดีค่ะ คุณป้าทานข้าว ตอนแรกคุณป้าคิดว่า คุณป้าจะได้100 ชั่วโมง100 ชั่วโมงนี่เหลือ50 ชั่วโมง วันนี้เหลือ40เนาะ46อย่า วันนี้ได้47 ชั่วโมงอะค่ะ ป้าได้47 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็เคยได้มาแล้ว เอ๊ะเข้าไปหน่อยสิลูกแม่ทานข้าวอย่าเอาหัวเข้ามา ชอบมากเลยผัดผักบุ้งผัดกะปิอ่ะใส่กะปิอ่ะแล้วก็แค่นั้นอ่ะ ผัดให้มันหอมๆนะมันจะอร่อย ชอบทานอาหารจานเดียวมากกว่า ยังร้อนอยู่เลยเพิ่งทำเสร็จก็ทานเลย ต้องเป็นผักบุ้งไทยด้วยนะคะ ถ้าผักบุ้งจีนก็ต้องผักบุ้งไฟแดงถ้าผักบุ้งไทยก็ผัดกะปิ ใส่หมูก็ได้นะแต่ป้าไม่ชอบใส่ อิ่ม แปลต่อเลย ยังไม่ทานข้าวเหรอคะทาน1 ทุ่มเหรอคะหนูลงทาน1 ทุ่มใช่ไหมคะ ทานกับคุณตาเหรอคะ คุณตาคุณยาย ทานกับคุณตาคุณยายเหรอคะ